ผมนายจตุพล ประกิ่งครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายการหาพื้นที่ การหาปริมาตรของทรงกระบอกตันนะครับ ที่หมุนรอบแกน y ตามโจทย์ มันให้ y มา y เขาเรียกy อันหนึ่งเท่ากับ 2x อีก y อีกอันหนึ่งคือ x กำลังสองแล้วโจทย์ข้อนี้ให้กราฟมาหน้าตาเป็นแบบนี้ ขั้นแรกนะครับ เมื่อมันหมุนรอบแกน y เราต้องหาค่า x ดังนั้นเราก็ต้องเปลี่ยน y ให้เป็น x ก่อน x จะเท่ากับฟังก์ชัน y เท่ากับ root y กับอีกตัวหนึ่งก็คือ x เท่ากับฟังก์ชัน y เท่ากับ y ส่วน2พอได้เสร็จปุ๊บเรามาหาจุด ต่อมาเราต้องหาจุดตัด จุดตัดมา จุดตัดตามสูตรครับคือy เท่ากับ y x เท่ากับ x อะไรแบบนี้ ข้อนี้แทนค่าลงไป x กำลังสองเท่ากับ 2x ย้ายข้างมาให้ด้านหนึ่งเป็นศูนย์ก่อน จากนั้นเราก็ดึง x ออก แยกตัวประกอบออกมาแล้วดึง x ออกมา สรุปคือจุดตัดมันอยู่ที่จุดที่0กับจุดที่2ของแกน x เข้าสูตรเลยครับ สูตรข้อนี้มันจะหมายความว่า v เท่ากับ pi integrate ฟังก์ชัน x หรือฟังก์ชัน y แล้วแต่ แล้วก็ลบกับ pi integrate ฟังก์ชัน x หรือฟังก์ชัน y ครับสำหรับที่มี 2 ตัวนะฮะถ้าตัวเดียวก็ตัดด้านหลังออกไป แล้วก็เขียนสูตรออกมา แทนค่า แทนค่ามันเสร็จแล้ว จัดรูปมันให้ทำได้ง่ายครับ จัดรูปมันจากข้างในก่อนเอามันเมื่อมันลบกันได้ก็ลบเมื่อมันบวกกันได้ก็บวกอะไรก็แล้วแต่ถอดเสร็จปุ๊บเราก็ integrate มันออกมา ที่พายไม่โดนเข้าไป integrate ด้วยเพราะว่ามันเป็นค่าคงที่นะครับ มันก็เลยโดนดึงออกมาได้ integrate ออกมาปุ๊บเราแทนค่า อันนี้มีศูนย์มันก็เลยง่ายก็เลยใส่4เข้าไปเลย ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบว่า8ส่วน3พายตารางหน่วยครับผม